สวัสดีค่ะ มาพบกับ IT24 ชั่วโมงกับเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ในทุกวันนี้ค่ะ จุดขายอย่างหนึ่งที่สำคัญของแอป Line ก็คือสติกเกอร์นะคะ และตอนนี้เราก็จะได้เห็นว่ามีสติกเกอร์จากนักออกแบบที่เป็นคนธรรมดาทั่วไป ส่งเข้าไปหรือที่เรียกว่า creator มาให้เราได้ดาวน์โหลดกันบ้างแล้ว และในจำนวนนี้นะคะก็มีผลงานของนักออกแบบชาวไทยที่สร้างรายได้ง่าย ๆ กันมาแล้วด้วยค่ะ สำหรับ Line Creator Market นี้นะคะ ก็คือช่องทางที่ Line เปิดให้กับผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีฝีมือ อยากสร้างสติกเกอร์ของตัวเองส่งเข้าไปขายได้ค่ะ โดยสามารถสมัครเป็น Creator ได้ผ่านทางเว็บไซต์ creator.line.me/th แล้วก็ออกแบบสติกเกอร์ส่งเข้าไปนะคะ ซึ่งทาง Line เขาก็จะทำการคัดเลือก แล้วก็นำออกเผยแพร่ให้ดาวน์โหลดต่อไป ซึ่งโอกาสสร้างรายได้แบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะคว้าไว้หรือไม่ และวันนี้ค่ะ เรามีตัวอย่างของพนักงานบริษัทชาวไทยคนหนึ่งที่ไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านไปค่ะ
และตอนนี้นะคะเอิญก็อยู่กับ creator นักออกแบบลายสติกเกอร์ที่มีชื่อว่า Tik Tok ค่ะอยู่กับพี่จักรนะคะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ Tik Tok หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
หลายคนก็คงจะเคยเห็นมีการแชร์ส่งกันทางไลน์บ้างแล้ว เริ่มยังไงถึงคิดว่าจะมาทำสติกเกอร์คะ
ตอนที่เริ่มจริงๆเนี่ยครับผมชอบวาดรูปอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากให้ผลงานของเราเนี่ยอยากได้ใช้ในไลน์บ้างพอไลน์บอกว่าเปิดโอกาสให้เราทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยเนี่ยเริ่มต้นเลยนะครับก็คือโอเคน้องไปสมัครใน Line Creator ก่อนนะครับสำหรับน้องๆที่ยังแบบว่าใช้โปรแกรมไม่เก่งนะครับผมก็แนะนำว่าลองวาดด้วยกระดาษปากกาก่อนเสร็จแล้วก็คือเอาไปสแกนลงใน
ค่ะ ค่ะ อืม
Photoshop อย่างเมาส์ปากกานี่ผมก็เป็นสิ่งที่ผมถนัดก็สามารถวาดปั๊บ
อันนี้คือเป็นอีกแบบหนึ่งใช้เมาส์ปากกา
แล้วก็ใส่ไปว่า IT 24 ชั่วโมง
เย้เรามีสติกเกอร์ของเราแล้ว
ใช่ก็อย่างเงี้ยครับเซฟไป1ตัวครับ
40 ลาย 40 รูปแบบ
40 ลาย 40 กว่าแบบ
นานแค่ไหนคะกว่าเราจะได้รับ
ผมใช้
approve
เวลาเยอะมากประมาณ2 เดือนครับปรากฏว่าวันนี้ผ่านมาปุ๊บ มันไปทั่วโลกครับ
ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าหลายประเทศมากๆนะคะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเขาบอกว่ารายได้ก็จะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่เราทำแค่ครั้งเดียว
สวิตเซอร์แลนด์ ครับ เรื่อยๆใช่ คาดหวังยอดดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ100,000ดาวน์โหลดก็พอ100,000ดาวน์โหลดน้องก็เอา30 บาทเข้าไปคูณ
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่ารายได้เนี่ยจะต้องถูกแบ่งกันคนละครึ่ง
ครึ่งกับไลน์
กับไลน์
ทั้งหมดตอนนี้ก็คือเราทำไปเพื่อสนุกเราทำอะไรโดยไม่คาดหวังแล้วมันได้เกินหวังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่งดงามมันเป็นความสุขครับเป็นความสุขจริงๆสำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะทำ
มันเป็นความสุขเนาะ ค่ะ
Line Creator Market ตอนนี้นะครับทำเลยครับไม่ต้องรอช้าวาดแล้วส่ง
สำหรับใน Line Creator Market ในตอนนี้นะคะ ถ้าไปดูก็มีสติ๊กเกอร์ของเหล่า Creator กว่า 18,000 เซตแล้วนะคะ ดังนั้นก็จะต้องแข่งขันกันสูงหน่อยละค่ะ เพราะว่าผู้ออกแบบในตลาดตอนนี้มีจำนวนมากจริง ๆ นะคะ แล้วก็ต้องหากลยุทธ์แล้วก็วิธีให้มีคนเห็นสติ๊กเกอร์ของเรา รวมทั้งแชร์ต่อกันให้มากที่สุดด้วยละค่ะ และในยุคที่อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อเราถึงกันทั่วโลก ตอนนี้คิด Product อะไรก็อย่าลืมคิดให้ไกลไประดับโลกนะคะ สวัสดีค่ะ